สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงมาตรการการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโอมิครอนที่ศูนย์สบค ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะมีมาตรการรับมือโอมิครอนการแพร่ระบาดในครั้งนี้ไม่มีการล็อกดาวน์รัฐบาลไม่มียาแรงอะไรนอกจากปรับระดับพื้นที่ทั่วประเทศให้เป็นพื้นที่ควบคุมหรือสีส้มเหมือนกันทั้ง หกสิบเก้า จังหวัดในขณะที่อีก แปด จังหวัดและบางอำเภอใน สิบแปด จังหวัดยังคงเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวหรือสีฟ้าเหมือนเดิมเพียงแต่ขอให้ร้านเหล้าในพื้นที่สีฟ้าปรับปรุงร้านตัวเองให้เป็นแบบร้านอาหารเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่แออัดนอกจากนั้นกิจกรรมกิจการทุกอย่างทำได้เหมือนเดิมนอกจากนี้ยังขอความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนให้รากยาวการทำงานที่บ้านหรือ work from home จากเดิม สิบสี่ วันไปยันวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมส่วนเรื่อง Test and Go ที่กระทรวงสาธารณสุขอยากจะให้ระงับไว้ก่อนเพราะผวาเชื้อนำเข้าจากต่างประเทศกลัวว่าจะรับมือไม่ไหวแต่ปรากฏว่าที่ประชุมสบคให้น้ำหนักไปที่เรื่องเศรษฐกิจมากกว่านำโดยสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่ขวางทางหมอขอไม่ให้ยกเลิกกลัวจะกระทบเศรษฐกิจยังต้องการให้การท่องเที่ยวขับเคลื่อนไปได้ขณะที่บิ๊กตู่และบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเห็นพ้องด้วยไม่ให้ระงับในตอนนี้ขอดูสถานการณ์อีกทีว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะทะยานไปถึงไหนแล้วค่อยมาประเมินกันใหม่ในวันที่ สิบห้า มกราคมว่าจะเอาอย่างไรระงับหรือไม่ระงับดูจากท่าทีและมาตรการต่างๆของบิ๊กตู่และรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจกลัวกระทบเศรษฐกิจมันก็พอทำให้เห็นสาเหตุว่าที่รัฐบาลไม่กล้าระงับ Test and Go เพราะกลัวกระทบภาคเศรษฐกิจที่จะกลับไปปิดไม่ได้อีกแล้วพูดกันในภาษาชาวบ้านก็คือรัฐบาลไม่มีงบประมาณจะไปเยียวยาให้ภาคเศรษฐกิจใดๆอีกต่อไปเพราะที่ผ่านมากู้มาใช้ในเรื่องนี้ไปเยอะต้องควักเงินอีกถังก็แตกแน่ขนาดเรือดำน้ำของกองทัพเรือที่ค้างเติ่งมานานรัฐบาลยังขอให้ชะลอออกไปอีกปีมันสะท้อนให้เห็นว่าสภาวะการเงินการคลังของประเทศตอนนี้กระเป๋าแบนเต็มทนรัฐบาลอยู่ในภาวะต้องรัดเข็มขัดให้แน่นจ่ายเงินซีซัวไม่ได้จึงจำเป็นต้องกั้นใจไม่ปิดประเทศเพื่อให้ภาคท่องเที่ยวที่ลมหายใจโรยรินเต็มทียังเดินต่อไปได้ขณะเดียวกันยังต้องหันไปหาเงินเติมใส่ถุงเงินเพิ่มอีกตามคิวที่มีข่าวแว่วๆว่ากระทรวงการคลังจะหาทางรีดภาษีบางชนิดเพื่อมาเติมพยุงการขับเคลื่อนประเทศต่อไป ว่ากันให้ชัดก็คือสถานการณ์ตอนนี้รัฐบาลดูจะให้น้ำหนักมิติเศรษฐกิจมากกว่าสุขภาพ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอาการของเชื้อไวรัสกลายพันธุ์โอมิครอนแม้จะติดได้ง่ายแต่ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับสายพันธุ์เดลต้าที่ฆ่าชีวิตคนไทยไปหลายคนในช่วงที่ผ่านมาอีกทั้งขณะนี้คนในประเทศได้รับวัคซีนกันไปเยอะบรรเทาอาการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้รัฐบาลจึงยอมเสี่ยงไม่ล็อกดาวน์ไม่ปิดประเทศ บนการคาดคะเนกึ่งๆจะเสี่ยงดวงของรัฐบาลในครั้งนี้สถานการณ์อาจจะออกหน้าไหนก็ได้ก็ภาวนาไม่ให้โอมิครอนมันรุนแรงเพื่อให้อยู่ในสถานการณ์ที่รัฐบาลรับมือได้ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ